เรามาเจาะลึกเนื้อหากันเลยดีกว่าครับสำหรับวันนี้เนี่ยเรามีแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมาก เป็นการนำเสนอหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ในมุมที่เอ่อแหลมคมมากเลย คือเป็น สาม หลักปฏิบัติฉบับย่อสำหรับยุค เอ ไอ โดยเฉพาะเลยครับ
ใช่เลยค่ะ น่าสนใจมากตรงนี้แหละ คือการเชื่อมโยงคำสอนที่เก่าแก่มากๆ เข้ากับโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยอัลกอริทึมแล้วก็สิ่งเร้าดิจิตอล แหล่งข้อมูลนี้ย่อยหลักการที่อาจจะดูซับซ้อนนะคะ ออกมาเป็น สาม ขั้นตอนที่เรียงต่อกันเหมือนเป็นแผนที่เลยค่ะ
ครับ จากการจัดการอารมณ์ในชีวิตประจำวัน ไปจนถึงสภาวะทางจิตที่ลึกซึ้งมากๆ
ใช่ค่ะ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ การแกะรอยแผนที่นี้ไปทีละขั้นเลยนะครับ เราจะมาดูกันว่าแต่ละหลักการมันคืออะไรทำงานยังไง แล้วมันนำเราไปสู่เป้าหมายสุดท้ายได้ยังไง ซึ่งผมว่าหลายคนน่าจะอยากรู้ว่ามันเกี่ยวกับยุค เอ ไอ ที่ว่านี้ยังไงกันแน่
แน่นอนค่ะ เพราะทั้ง สาม ข้อนี้นั่นไม่ใช่เรื่องที่แยกส่วนกันเลยนะคะ มันเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องจากขั้นที่ หนึ่ง ไปสู่ขั้นที่ สอง แล้วก็ไปจบที่บทสรุปในขั้นที่ สาม เราจะได้เห็นการเดินทางภายในที่เริ่มต้นจากจุดที่ใกล้ตัวเราที่สุดนี่แหละค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประตูบานแรกเลย หลักการข้อที่หนึ่งบอกไว้ว่า ทุกผัสสะละยินดียินร้าย เอ่อคำว่าผัสสะนี่มันค่อนข้างเป็นศัพท์เฉพาะทางนิดหนึ่ง ในแหล่งข้อมูลเขาอธิบายว่ามันคืออะไรครับ
ในแหล่งข้อมูลเขาอธิบายคำว่าผัสสะไว้ง่ายมากๆเลยค่ะ มันคือการปะทะกัน
ปะทะกัน
ค่ะ คือเวลาที่ตาเราไปเห็นรูป หูเราไปได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นรับรส หรือแม้แต่ใจเราที่คิดเรื่องอะไรขึ้นมาสักอย่าง จังหวะที่เกิดการรับรู้พวกนั้นแหละค่ะ คือผัสสะเกิดขึ้นแล้ว
อ๋อ ซึ่งในยุคนี้ผัสสะมันไม่ได้มาจากแค่การเห็นดอกไม้ หรือได้ยินเสียงนกแล้วสิครับ แต่มันคือ notification ที่เด้งขึ้นมา คือฟีดในโซเชียลมีเดียที่อัลกอริทึมตั้งใจป้อนให้เราเลย เพื่อกระตุ้นความยินดีอย่างการกดไลค์หรือยินร้ายอย่างการเห็นคอมเมนต์ที่ชวนให้โมโห
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เป็นการเชื่อมโยงที่ตรงประเด็นมาก แล้วพอเกิดผัสสะหรือการประทะที่ว่านี้ สิ่งที่ตามมาทันทีก็คือ เวทนา หรือความรู้สึกนะคะ
ครับ เวทนา
ซึ่งแหล่งข้อมูลแบ่งง่ายๆ เป็น สาม อย่าง คือ ยินดี หรือก็คือชอบ ยินร้ายก็คือไม่ชอบ แล้วก็เฉยๆ ซึ่งหัวใจของหลักการข้อแรกก็คือ ให้เราพยายามละ ไอ้เจ้าความยินดียินร้ายสองอย่างแรกออกไปให้ได้ จนเหลือแค่สภาวะเฉยๆ หรือความเป็นกลางให้ได้มากที่สุดค่ะ
เดี๋ยวนะครับ แต่การจะไปให้ถึงจุดที่เฉยๆกับทุกเรื่องได้นี่ มันฟังดูแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ โดยเฉพาะกับสิ่งเร้าสมัยนี้ที่มันถูกออกแบบมาเพื่อดึงอารมณ์เราโดยเฉพาะเลย ทำไมการเป็นกลางหรือเฉยๆได้ถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะครับ
จุดนี้คือหัวใจเลยค่ะ แหล่งข้อมูลชี้ชัดเลยว่า ไอ้เจ้าความยินดียินร้ายนี่แหละ คือต้นตอของปัญหาทั้งหมด มันคือสิ่งที่ทำให้เราสร้างกรรม หรือการกระทำที่ส่งผลวนกลับมาหาเราไม่รู้จบ แต่สภาวะเฉยๆ หรืออุเบกขานั้น มันเป็นสภาวะที่ไม่สร้างปัญหา ไม่สร้างกรรมใหม่ขึ้นมา มันเหมือนกับการตัดวงจรนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันคือการหยุดสร้างเชื้อไฟใหม่ ๆ ให้กับชีวิต แต่ในทางปฏิบัติมันยากมากเลยนะครับ แหล่งข้อมูลบอกไหมครับว่าเราจะไปถึงจุดที่อยู่เฉยแบบนั้นได้ยังไง มันคงไม่ใช่แค่การพยายามข่มใจว่าฉันต้องเฉยๆ ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่การข่มใจแน่นอนค่ะ แบบนั้นยิ่งทำให้เครียดกว่าเดิม แหล่งข้อมูลอธิบายว่ามันเป็นกระบวนการภายในที่ต้องทำอย่างเป็นลำดับขั้นเลยค่ะ เริ่มจากการต้องจัดการกับนิวรณ์ห้าหรือสิ่งที่คอยกวนใจเราให้สงบลงก่อน
นิวรณ์ห้าอย่างเช่นความง่วง ความฟุ้งซ่านอะไรพวกนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ ความลังเลสงสัยต่างๆ ด้วย พอจิตเริ่มนิ่งแล้วถึงจะเข้าไปจัดการกับตัวการใหญ่ที่ฝังลึกอยู่ข้างในได้
ตัวการใหญ่ที่ว่านี่คืออะไรครับ
แหล่งข้อมูลระบุไว้ สอง ตัวร้ายหลักๆ เลยค่ะ คือตัณหาหรือความอยากได้อยากมีอยากเป็นที่ไม่มีที่สิ้นสุด กับอีกตัวคือความเห็นผิดที่เราไปยึดมั่นว่าร่างกายกับจิตใจนี้คือตัวกูของกู เป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา
แต่การจะไปละความอยาก หรือความเห็นผิดนี่ เออมันฟังดูเป็นนามธรรมมากเลยนะครับ ในทางปฏิบัติจริง ๆ คนเราจะเริ่มขุดถอนมันได้ยังไง มันเหมือนบอกให้เราเลิกคิดถึงช้างสีชมพูแล้วเราก็จะคิดถึงมันทันทีเลย
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แหล่งข้อมูลไม่ได้บอกให้เราไปสู้กับมันตรงๆนะคะ แต่บอกว่าสิ่งเหล่านี้จะค่อยๆ สลายไปเองด้วยเครื่องมือ สาม อย่าง คือความเพียรที่ต่อเนื่อง ปัญญาที่เห็นตามจริง แล้วก็สติที่ระลึกรู้ทันปัจจุบัน มันไม่ใช่การกดข่ม แต่มันเหมือนการค่อยๆ เปิดไฟให้สว่างในห้องมืดนะคะ พอความสว่างของปัญญาและสติมันมากขึ้น ความมืดของตัณหาและความเห็นผิดมันก็จะหายไปเองโดยธรรมชาติ จนในที่สุดสภาวะอยู่เฉย หรือความเป็นกลางที่แท้จริงก็จะปรากฏขึ้นมาเอง
โอ้โห แค่ข้อแรกนี่ก็ดูเป็นเรื่องใหญ่มากแล้วนะครับ การจะวางใจให้เป็นกลางกับทุกอย่างได้นี่คือสุดยอดแล้ว แต่แหล่งข้อมูลบอกว่านี่เป็นแค่ประตูบานแรกเท่านั้น พอก้าวผ่านไปได้ มันจะเจอสภาวะที่ลึกไปกว่านั้นอีก ที่บอกว่าอยู่เฉย จนลมหายรู้หาย ฟังแล้วขนลุกเลยครับ มันคืออะไรกันแน่
มันคือผลลัพธ์ที่ตามมาจากการปฏิบัติข้อแรกได้สมบูรณ์ค่ะ เมื่อจิตเราเป็นกลางได้จริง ๆ จนไม่ถูกความคิดหรืออารมณ์ต่างๆ ฉุดกระชากไปมาแล้ว ร่างกายของเราก็จะเริ่มเข้าสู่ความสงบในระดับที่ลึกมากๆ และแหล่งข้อมูลก็ให้ตัวชี้วัดที่จับต้องได้มาด้วย นั่นก็คือลมหายใจของเราเองค่ะ
ลมหายใจ มันจะบอกสถานะของกายกับใจเราได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ได้อย่างแม่นยำเลยค่ะ แหล่งข้อมูลอธิบายความสัมพันธ์นี้ไว้ชัดเจนมาก คือกายหยาบ ลมหายใจก็จะหยาบ กายละเอียดขึ้น ลมหายใจก็จะละเอียดตาม กายสงบ ลมหายใจก็จะสงบ และในสภาวะที่กายสงบนิ่งอย่างที่สุด จนแทบจะหยุดการทำงานทั้งปวง ลมหายใจก็จะหยุดหรือหายไปด้วยเช่นกันค่ะ
เดี๋ยวครับ ลมหายใจหายไปนี่ ฟังดูน่ากลัวนิดๆนะครับ มันหมายความว่ายังไงคือเราไม่หายใจแล้วเหรอครับ
อ๋อ ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ มันไม่ใช่สภาวะที่อันตราย แต่เป็นสภาวะที่ร่างกายเข้าสู่ความสงบสูงสุด จนความต้องการออกซิเจน ลดลงไปอยู่ในระดับที่ต่ำมากๆ จนแทบไม่รู้สึกว่ามีการหายใจเข้าออก เป็นความสงบระงับในระดับเซลล์เลยทีเดียว และแน่นอนว่าเมื่อกายสงบถึงขีดสุด จิตที่เคยฟุ้งซ่าน คิดนั่นคิดนี่ตลอดเวลา ก็จะสงบระงับลงไปด้วยกันค่ะ
พอพูดถึงจิตที่หยุดคิด มันทำให้ผมสงสัยขึ้นมาเลยครับว่า ปกติใจเรามันคิดตลอดเวลา แล้วพอความคิดปรุงแต่งมันหยุดลงไปหมด จิตจะไปรับรู้อะไรแทนล่ะครับ มันจะว่างๆโล่งๆไปเลยหรือเปล่า
เป็นจุดที่สำคัญมากเลยค่ะ แหล่งข้อมูลบอกว่าจิตไม่ได้ว่างเปล่านะคะ แต่จะเปลี่ยนไปรับรู้สิ่งที่เรียกว่า ปัจจุบันอารมณ์ ซึ่งเป็นปรมัตถอารมณ์ คือเป็นสภาวะจริงแท้ที่ปรากฏเฉพาะหน้า ที่รับรู้ได้โดยตรงที่ใจ ไม่ต้องผ่านการตีความหรือการคิดเป็นเรื่องราวใด ๆ ทั้งสิ้น
การรับรู้โดยตรงแบบไม่ผ่านความคิด มันให้ผลลัพธ์ที่ต่างไปจากเดิมยังไงครับ
โลกทัศน์ไปเลยค่ะ เมื่อจิตที่นิ่งและมีกำลังสามารถตั้งมั่นอยู่กับการรับรู้สภาวะปัจจุบันได้แบบสดๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ความเห็นผิดที่เราเคยยึดมั่นมาตลอดชีวิตว่ามีตัวเรา คือไอ้ความเป็นก้อนๆเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งเนี่ยค่ะ มันจะหายวับไปชั่วคราว แล้วความเห็นถูกต้อง หรือปัญญาที่เห็นว่ากายใจนี้เป็นอนัตตา คือไม่มีตัวตนที่แท้จริง เป็นแค่กระบวนการของธรรมชาติที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป จะปรากฏขึ้นมาแทนค่ะ
ฟังดูเป็นจุดเปลี่ยนที่พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ จากการเห็นว่ามีตัวเราไปสู่การเห็นว่าไม่มีตัวเราชั่วขณะ
ใช่ค่ะ และเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น แหล่งข้อมูลมีประโยคเด็ดที่เป็นเหมือนกุญแจสำคัญเลย คือ เมื่อจิตมีคิดนึกปรุงแต่ง จิตเป็นอัตตา เมื่อจิตไร้ความคิดนึกปรุงแต่ง จิตเป็นอนัตตา
โอ้โห เป็นประโยคที่คมและทรงพลังมากเลยครับ แปลว่าตัวตนที่เรายึดถือนี่มันเป็นแค่ผลผลิตของความคิดที่ไหลไปเรื่อยๆ พอความคิดหยุดสิ่งที่เราเรียกว่าเราก็หยุดไปด้วยในขณะนั้น เป็นแนวคิดที่ทั้งน่าทึ่งและน่ากลัวในเวลาเดียวกันเลยนะครับ
มันเหมือนกับการพยายามทรงตัวบนจักรยานนะคะ ตอนเราหัดใหม่ๆ เราต้องคิดทุกอย่าง ต้องถีบนะ ต้องมองตรงๆ ต้องจับแฮนด์ให้มั่นคง คือจิตมันปรุงแต่งตลอดเวลา แต่พอเราปั่นเป็นแล้ว ความคิดพวกนั้นมันหายไปหมด เหลือแค่สภาวะของการปั่นเพียวๆ โดยต้องไม่มีเราที่เป็นคนสั่งการ นั่นแหละค่ะ สภาวะที่จิตเป็นอนัตตาชั่วขณะ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ แล้วคำว่ารู้หายที่อยู่ในหลักการข้อนี้นี่แหละครับ มันคืออะไร
มันคือขั้นสุดของสภาวะนี้ค่ะ เมื่อจิตเข้าถึงธรรมชาติเดิมแท้ที่เป็นแค่สภาวะรู้บริสุทธิ์ ปราศจากผู้รู้หรือตัวตนที่เป็นเจ้าของความรู้นั้นแล้ว ในที่สุดแม้แต่สภาวะรู้นั้นเอง ก็จะหยุดทำงานแล้วเงียบหายไปชั่วคราว สภาวะนี้เองที่เรียกว่ารู้หาย ซึ่งจะนานแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับกำลังของแต่ละคน พอมาถึงจุดนี้ได้ก็ถือว่าจบกระบวนการในหลักการข้อที่ สอง โดยสมบูรณ์ค่ะ
สุดยอด เป็นการเดินทางภายในที่ลึกซึ้งจริง ๆ ครับ ตั้งแต่การพยายามวางใจให้เป็นกลางกับ notification ในมือถือ จนมาถึงจุดที่ทั้งลมหายใจและความรับรู้ตัวตนหายไปชั่วคราว แล้วทั้งหมดนี้นำไปสู่อะไรต่อครับ หลักการข้อที่ สาม ดูเหมือนจะเป็นบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมด
ถูกต้องค่ะ หลักการข้อที่ สาม บอกว่าทำกายใจสมดุล ครบทั่วตัวตน จะหายได้ความดับ นิโรธถึงนิพพาน ซึ่งหัวใจของประโยคนี้อยู่ในคำแรก ๆ เลยค่ะ คือคำว่าความสมดุล
หมายความว่าการปฏิบัติสองข้อแรกที่ผ่านมาทั้งหมด คือกระบวนการสร้างความสมดุลให้กายกับใจหรอครับ
ใช่เลยค่ะ แหล่งข้อมูลระบุชัดเจนว่า เมื่อใครก็ตามที่ปฏิบัติมาถึงขั้น อยู่เฉยจนลมหายรู้หายได้สำเร็จ กายและใจของคนคนนั้นจะเข้าสู่สภาวะของความสมดุลอย่างสมบูรณ์ ในเอกสารใช้คำภาษาอังกฤษกำกับไว้ว่า equanimity ในระดับสูงสุดเลยค่ะ
แล้วพอทุกอย่างมันสมดุลอย่างสมบูรณ์แล้ว จะเกิดอะไรขึ้นครับ เราต้องทำอะไรต่ออีกไหม
ถ้าเรามองภาพรวมจะเห็นว่าสภาวะสมดุลนี้ไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย แต่มันเป็นเงื่อนไขที่สมบูรณ์แบบ เหมือนเราเตรียมดิน เตรียมน้ำ เตรียมแสงแดดไว้อย่างดีที่สุด เพื่อรอให้เมล็ดพันธุ์ได้งอกงามนะคะ
แปลว่าหลังจากที่เราพยายามมาทั้งหมดใน สอง ขั้นตอนแรก ขั้นตอนสุดท้ายมันจะเกิดขึ้นเองเหรอครับ ฟังดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่เลย
อาจจะฟังดูแปลกแต่แหล่งข้อมูลยืนยันแบบนั้นค่ะว่า เราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว เมื่อกายและใจได้สัดส่วนที่สมดุลพอดีเป๊ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาคือความดับหรือนิโรธ ซึ่งจะปรากฏขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ ไม่มีการบอกล่วงหน้าว่าจะเกิดเมื่อไหร่ มันจะเกิดขึ้นทันทีที่เงื่อนไขพร้อม ส่วนจะดับนานแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับกำลังที่แต่ละคนสะสมมาจากการปฏิบัติในสองข้อแรกค่ะ
แล้วความดับหรือนิโรธที่เกิดขึ้นเองนี้ มันคือเป้าหมายสูงสุดที่พูดถึงในตอนแรกใช่ไหมครับ
ตามที่แหล่งข้อมูลสรุปไว้ในหลักการข้อสุดท้าย นิโรธนี้เองคือนิพพานค่ะ
ชัดเจนมากครับ วันนี้เราได้แกะรอยแผนที่ สาม ขั้นตอนที่ดูเรียบง่าย แต่พอลองเจาะลึกลงไปแล้วมันไม่ธรรมดาเลย เริ่มจากการจัดการปฏิกิริยาเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันของเราต่อสิ่งเร้าดิจิทัล คือการละความยินดียินร้าย ไปสู่การฝึกฝนภายในจนกายและจิตสงบนิ่งอย่างที่สุด ถึงขั้นที่ลมหายใจและความรับรู้ตัวตนหายไปชั่วคราว และไปจบที่ปลายทางที่น่าทึ่ง คือเมื่อกายใจสมดุลอย่างสมบูรณ์แล้ว ความดับที่เป็นเป้าหมายสูงสุดก็จะเกิดขึ้นเอง
ใช่ค่ะ มันคือแผนที่ที่แสดงให้เห็นเลยว่า การกระทำในปัจจุบันขณะของเรา อย่างการพยายามสังเกตและวางใจให้เป็นกลางต่อความชอบไม่ชอบที่เกิดขึ้นตอนไถฟีด มันสามารถส่งผลต่อเนื่องเป็นลูกโซ่จนไปถึงเป้าหมายทางจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้ ไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวเลยค่ะ
แต่ก็ยังมีคำถามสุดท้ายที่ค้างใจผมอยู่นะครับ คือทำไมแหล่งข้อมูลถึงจั่วหัวว่านี่เป็นหลักการสำหรับยุค เอ ไอ
นั่นเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ แม้แหล่งข้อมูลจะไม่ได้อธิบายตรงๆ แต่เขาเหมือนทิ้งคำถามปลายเปิดไว้ให้เราขบคิดต่อ ซึ่งดิฉันว่ามันทรงพลังมากนะ
อย่างไรครับ
ตัวเองว่าในยุคที่อัลกอริทึมถูกออกแบบมาเพื่อเจาะลึกเข้ามาในจิตใจของเรา เพื่อกระตุ้นความยินดียินร้ายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือมันรู้จักเราดีกว่าที่เรารู้จักตัวเองด้วยซ้ำ ในโลกแบบนี้การฝึกฝนที่จะอยู่เฉยและไม่ตกเป็นทาสของปฏิกิริยาตอบสนองเหล่านี้มันมีความหมายที่แท้จริงอย่างไร
มันอาจจะไม่ใช่แค่การปฏิบัติธรรม เพื่อความสุขสุขส่วนตัวอีกต่อไป แต่กลายเป็นการต่อสู้เพื่อรักษาอธิปไตยทางความคิดของตัวเอง เป็นการทวงคืนสิทธิ์ในการเลือกว่า เราจะตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ อย่างไร แทนที่จะถูกควบคุมโดยโค้ดที่เรามองไม่เห็น
อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ค่ะ โลกสมัยใหม่ได้สร้างความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้กับสมาธิของเรา แต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะสร้างโอกาสที่ทำให้เราเห็นความสำคัญของการฝึกฝนตนเองในรูปแบบนี้ชัดเจนกว่ายุคไหนก็เป็นได้ เป็นคำถามที่เราคงต้องเก็บไปหาคำตอบกันต่อในชีวิตประจำวันของเราเองค่ะ